สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาว Facebook แล้วก็ชาว YouTube ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบพี่วาโยอีกแล้วค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงวาโยพากินค่ะ และเมนูที่อยู่เห็นอยู่ตรงหน้าของเรานี้นะคะ ก็คือเมนูแกงกะทิไก่ใส่หยวกกล้วยค่ะ แกงกะทิไก่ใส่หยวกกล้วย เป็นไงล่ะคะ น่ากินไหมล่ะคะ ร้อนๆเลย สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งค่ะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มกินกันเลยดีกว่านะคะ เชื่อว่าเป็นกันเกือบทุกคนค่ะ ถ้ากินไข่ต้มนะคะ ก็จะต้องหยอดน้ำปลาไปนิดนึง ไข่ต้มสวยไหมล่ะ มีวิธีต้มนะ หอมหอมหอมมาก หอมมากค่ะ เห็นไหม ไข่ต้มสวย เห็นไหม แล้วก็ไข่แดงก็อยู่ตรงกลางด้วยเห็นไหม มีวิธีค่ะ บางคนอาจไม่รู้ บางคนอาจจะรู้แล้ว เรามาเริ่มกินกันเลยค่ะ วันนี้กินข้าวไววันไวหน่อยนะคะ วันนี้กินประมาณ1 ทุ่มนิดๆนะคะ มื้อแรก วันนี้วันที่ 28 ค่ะ กับข้าวเนี่ยเป็นเมนูทางใต้นะคะ แกงกะทิไก่ใส่หยวกกล้วยค่ะ หอมหอม อร่อย ไข่สวยค่ะ ใช้ไข่เป็ดค่ะ ต้มง่ายๆ ใส่น้ำนะคะ ใส่หม้อนะคะ พอไข่ลงไป ใส่เกลือตามลงไปด้วยค่ะ ให้น้ำท่วมไข่นะคะ จุดไฟนะคะ ตั้งหม้อเลย แล้วก็พอจุดไฟเสร็จตั้งหม้อเสร็จนะคะ ก็เอาช้อนเนี่ย คนคนคนไปสักประมาณ1 นาทีค่ะ เพื่อให้ไข่แดงมันแตกอยู่ตรงกลาง วันนี้ต้มประมาณ10 นาทีนะคะ ถึงได้ออกมาประมาณนี้ คือแก๊สปิกนิกนะคะ ถ้าแก๊สฟูน่าจะประมาณ9 นาที อร่อย พอได้เวลาปุ๊บก็ตักขึ้นมาพักน้ำเย็นค่ะ ไข่ก็ออกจะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยค่ะ กลางๆ ถ้าอยากให้มันแบบสุกมากกว่านี้ก็สัก 11 ถึง 12 นาที ถ้าอยากให้เละกว่านี้ก็สัก 8 หรือ 7 นาทีค่ะ แต่เละไปก็ไม่น่ากินนะคะ กินขนมจีนก็ท่าทางจะเด็ดค่ะ เป็นกับข้าวบ้านๆจริงๆนะคะเนี่ยแกงหยวกกล้วย เป็นอาหารทางใต้ แกงส้มก็อร่อย ขาดอะไรไปไหมครับ ขาดสตอค่ะ ถ้าเหลือซื้อขนมจีนมาพรุ่งนี้ดีกว่ามากินด้วย แต่วันนี้เราไม่ได้ใช้ไก่บ้านนะคะ ใช้ไก่ธรรมดา ใช้ไก่บ้านน่าจะอร่อยแต่ว่าที่ป่าตองที่ภูเก็ตเนี่ยที่ป่าตองเนี่ยมันไม่มีไก่บ้านเลยหาซื้อยาก ไก่บ้านก็ต้องเป็นไก่สาวนะคะไม่ใช่ไก่แก่ กิน แกงร้อนๆ หากินยากนะคะแกงหยวกกล้วย พอดีวันนั้นไปซื้อของ ขับรถผ่าน มีลุงขับรถพ่วงข้างขายเขาขายพวกผักบ้านๆนั่นแหละ ก็ที่ทำตำขนุนก็ซื้อจากร้านเขาเลยเป็นรถเข็นพ่วงข้างเห็นหยวกกล้วยอ่ะเอาหยวกกล้วยมาแกงดีกว่า คือพี่วาโยเนี่ยเป็นคนชอบกินอะไรแบบกับข้าวบ้านๆ แล้วก็อยากจะอนุรักษ์อาหารไทย กับข้าวบ้านๆกับข้าวแบบว่าโบราณโบราณไว้ เพื่อให้รู้ว่าเด็กๆบางคนก็ไม่รู้จักนะคะ ว่าแกงหยวกกล้วยเนี่ยมันมีด้วยอะไรเงี้ย เพราะเดี๋ยวนี้ก็ หันเข้าฟาสต์ฟู้ดอะไรแบบอะไรง่ายๆกันหมด พูดได้เลยนะคะ บางเมนูนะคะ เด็กๆบางคนก็ไม่รู้จัก ปลาแม่เหลือเมื่อวาน อร่อย ถามรสชาติเป็นยังไง รสชาติก็คือแกงกะทิทั่วไปค่ะ เพียงแต่ว่า ความเผ็ดเนี่ยมันขึ้นอยู่กับเรา แต่พี่วาโยจะไม่ทำเผ็ดมาก เผ็ดแบบพอดีพอดี แต่สำหรับคนที่ไม่กินเผ็ดก็คือเผ็ดแล้วนะคะ เครื่องแกงไม่มีอะไรมากนะคะ พริกขี้หนูแห้งค่ะ พริกไทยดำเม็ดนะคะ หอมแดงกระเทียมกะปิ ตะไคร้แล้วเกลือค่ะ เป็นเครื่องแกงกะทินะฮะ อีกอย่างหนึ่งลืมไปค่ะ ขมิ้นค่ะ เป็นขมิ้นใต้ด้วย นี่ไข่ต้มได้สวยจังเลยอ่ะวันนี้ ก็จะทำไข่ลูกเขยสักหน่อย ช่วงนี้กินไข่บ่อย ไข่ไม่ต้องตุนแล้วนะ ลดตลาดแล้ว เพื่อขนมจีนมันจะเดิน พูดถึงรสชาติอยู่ มันมีความหอมพริกไทยดำ นะ ความเผ็ดขึ้นอยู่กับเรานะฮะ คือความหวานเนี่ยมีอยู่นิดเดียว ที่สำคัญคือมันจะมีได้ความมันจากกะทิ คือจะรสชาติเหมือนแกงกะทิทั่วไป แต่ที่มันจะเด่นออกมาคือพวกขมิ้นนะฮะ กับพริกไทยดำ หลอยเขาเรียกว่าหลอยหลอยอ่ะ หลอยแรงนี่ จริงๆแล้วทำเยอะกว่านี้นะฮะ แบ่งให้เยิ้มกับเขียวไปถ้วยหนึ่ง เพื่อนบ้าน กินค่ะ หยวกกล้วยกินดีนะคะ กินดีมีประโยชน์ค่ะ กะทิไม่เป็นไร นานๆกินที ถ้าคนติดตามพี่วาโยจริงๆ จะเห็นนะว่าพี่วาโยเนี่ย ไม่ค่อยได้ทำกับข้าวที่มีกะทิเท่าไหร่ นานๆจะมีกะทิทีหนึ่ง แต่ยังนัดกันไว้อยู่นะสำหรับ ต้มข่าปลาสลิดนะครับ ที่ป่าตองตอนนี้นะคะ ไม่มีตลาดสดเลย พี่วาโยจะต้องเข้าแมคโครกับซุปเปอร์ชิปอยู่2อย่าง ผักบ้านๆที่หาซื้อได้ก็คือ ตามรถพ่วงข้างที่เขาขายตามข้างทาง ตลาดสดปิด เหงามากอ่ะ ไปในเมืองก็ไม่ได้ อยากไปเดินตลาด อยากไปเดินอะไรที่แบบว่า ให้มันจะลงใจ คือแบบว่าอยากไปเห็นผักสีเขียวอะค่ะ คือแบบ เข้าใจคนแบบชอบทำกับข้าวไหมคะ พี่เป็นคนที่ชอบแบบ เห็นผักสีเขียวมันรู้สึกมีความสุข เห็นปลาอะไรที่แบบว่าสดๆ เห็นอะไรของทะเลสดๆ อะไรกับข้าวบ้านๆ ผักบ้านๆ และอีกอย่างหนึ่งต้นไม้ค่ะ พวกเราชอบต้นไม้ เยี่ยมอร่อย ทุเรียนสุกแล้วแม่ส่งมา จะให้ดูค่ะ ดู ลูกนี้3 โลหน่อยๆเนี่ย วันนี้กินได้แล้ว เห็น นะคะ เห็นดำๆนี้ก็คือมดนะคะ แต่ดูไม่น่ากินแต่เขาบอกว่าอร่อยค่ะ โอเคค่ะ วันนี้อิ่มแล้ว วันนี้เดี๋ยวพอ กินข้าวของคาวไปสักแป๊บนึงก่อนแล้วค่อยมากินของหวาน เดี๋ยวเจอกันอีกคลิปนะคะ วันนี้จะลงทั้งหมด2คลิป เจอกันใหม่ค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ